สวัสดีครับลุงจ่อยคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของลุงจ่อยครับงวดของวันที่1กุมภาพันธ์67ครับ ลุงจ่อยว่าลุงจ่อยฝันแล้วเนาะครับในวันนี้
ฝันแหละฝัน
ครับ ลุงจ่อยฝันผ่านมาได้จักมือแล้วครับผม
ผ่านมาได้มือหนึงนี่นะ
พอมือหนึ่งเพิ่งฝัน
เออ เพิ่งฝัน
ครับครับ ฝันดีบ่ลุงจ่อยในรอบนี้
ว่ามันดีอยู่แล้ว
อ๋อครับครับตั้งแต่เลขออกมานี่ลุงจ่อยฝัน จักเที่ยเหรอครับหรือว่าเที่ยเดียว
มาฝันชุดนี้แหละจำได้ม้วนนั้นหลงลืม
อ๋อที่
จำบ่ได้
ฝันอื่นนี่คือมันปะติดปะต่อความฝันบ่ได้
มัน แม่นแม่นจำบ่ได้
โอ้ครับครับ
ตัวนี้มันจำได้มันง่ายๆนะฝันก็เลยจำได้
ครับครับ แล้วมื้อเช้านี่ผมมาหาลุงจ่อยลุงจะบ่เจอลุงจ่อยเนาะครับลุงจ่อยไปไสมาครับ
บ่ ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
อืม มีงัวจักโตแล้วครับลุงจ่อย
ไปเกี่ยวหญ้า มีสอง
มีสองโต
โตนะ
ครับครับช่วงนี้เป็นจังไดลุงจ่อยหญ้าหายากบ่ครับ
โอ้ยากมันแล้ง บ่ค่อยมี ฝนบ่ตกแล้วก็หญ้าก็หายากยากเขาก็ฉีดยานำแน่พวกไร่เขาสวนเขา
อ๋อ
เกี่ยวนำป่า ทุเรียนเขา
ครับครับ
เขาฉีด
หายาก
หายาก
อ๋อพูดถึงว่าถ้าเขาฉีดยาฉีดหยังเราก็ไปเกี่ยวบ่ได้
บ่ ย้านอันตรายงัว
ครับครับโอ้มันก็เสี่ยงคือกันนี่เนาะครับลุงจ่อย
เขาก็ เสี่ยงนะ เสี่ยง
อืมครับครับ ลุงจ่อยครับแล้วฝันที่ลุงจ่อยสิเว้าสู่ FC ฟังนี่ลุงจ่อยฝันว่าจั่งใดครับผม
โอ้ยฝันว่า น้องชายนั่น
ครับ
เอารถมาให้ เอารถมาให้บาดนี้ ห่วยจะได้คือเอารถมาให้วะให้อ้ายใส่เพิ่นว่า
ครับ
เลย เห็น รถนั่นก็เลยป้ายมันนั่น093
ครับ 093
แดงจึครึ่งเลย
ครับ
ในทะเบียนรถนั่น
เป็นรถใหม่
ที่รถใหม่
อ๋อครับครับ
ทะเบียนนั่น บาดนี้ก็เลยสิเว้ากับท่านผู้ชม อยากให้ลดลงมาหา092เพราะว่ารถต้องลด
ครับ
ซื้อรถแล้วก็เลขก็ต้องลดลงมากั้นไว้นะ
อ๋อครับครับ
กั้น หา ลงมา092กัน
ครับครับ
แต่ทะเบียนแท้มันนั่น093แล้วแต่ว่าลดลง
ครับ
ว่านี่ คุยกันแล้วครับเอาให้นี่บ่ทันเหมือนงวดได้เพิ่นว่า เอาแล้วว่า
ครับ
ให้ส่งเอาเองเพิ่นว่า
ครับ
งวดนั้นมันแพงกว่าใดล่ะงวดให้ส่ง152
152บาท
เท่านั้นดิเพิ่นให้ส่งเอา
ครับ
ก็เลย เอาซั่น ส่งก็ส่งตัวว่า
ครับ
มานี่ก็เลย ตกลงกันเพิ่นก็เอารถไว้ให้
ครับ
ก็แค่นั้นแหละ
โอ้
ความฝัน
ฝันสั้นๆจำได้แม่น
สั้น แม่น
ครับ แปลว่าฝันรอบนี้ลุงจ่อยก็สิได้เลขเลยตัวนี้เนาะ
ได้เลยเลย
ครับครับ เลขที่ลุงจ่อย ความฝันลุงจ่อยคือเลขตัวนี้เนาะลุงจ่อย
เออนี่
ครับนะครับ เดี๋ยวผมเสียว่างให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะลุงจ่อยเนาะ ครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลุงจ่อยฝันเห็นน้องชายของตะของ
เออแม่นเพิ่นเอา
เอารถ
รถมาให้
เอารถมอไซค์มาให้
เออมาให้
ครับแต่มอไซค์นี่เป็นรถใหม่
รถใหม่
รถ
รถใหม่ๆแกะกล่องเลย
ป้ายแดงแม่นบ่ครับลุงจ่อยครับ
ป้ายแดง ครึ่งๆอยู่
คือทะเบียนรถน่ะ 093 ครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับ ลุงจ่อยบอกว่าลุงจ่อยสิลดแต้ม
ลดลงแต้มหนึ่งเพราะว่าซื้อรถแล้วต้องลดลงเลข
เป็น 092 อ๋อ อันนี้คือความเข้าใจของเฮาเนาะครับ
ตกกันไว้ได้นี่
ครับ
093 โอ้ 2
092 ถ้าตัดก็เป็น 09
แม่น
03 93 เนาะลุงจ่อยเนาะ
แม่น
ครับ สำหรับเลข 9 ก็ให้ระวังเลข 6 ไว้นำแน่ครับ อาจจะเป็น 063
นั่นแม่น
ครับ อยู่ แล้วก็ 062 เนาะลุงจ่อยเนาะ
ว่านี่ตัวราคารถนี่ส่งงวดนี่ก็
152 บาท
152 บาท
มันคือถืกแท้ลุงจ่อย
ถืกในความฝันมันก็ว่าถืก <laughs> แต่นี่ก็ยังว่าถืกอยู่
ครับ เพราะในความฝันเขาว่า เขาบอกว่า 152 บาทเท่านั้น
เท่านั้น
ครับ
ส่งเอาแล้วถืกวันนี้วะ
ครับครับ อยู่ดีๆ เพิ่นก็เอา น้องชายก็เอารถมาให้
เออ เอารถมาให้
ครับ ครับ แต่ในความฝันนี่ลุงจ่อยอยากได้บ่ครับ
อยากได้ที่รถ จนเอาไว้
เพราะว่ามันราคาถูก
ราคาถูก
ครับครับ
จนเอาไว้รถ
ครับ น้องชายของลุงจ่อยคนนี้เพิ่นปกติแล้วเพิ่นอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้ครับ
อยู่กันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์
อ๋อ ลุงจ่อยเป็นคนทางกันทรลักษ์บ่ครับ
แม่นแม่น
แล้วก็มาอยู่ภูสิงห์เฮา
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่อยู่
ยัง
ครับ ครับ
น้องชาย
มันก็แปลกเนาะลุงจ่อยเนาะ หรือว่าคิดฮอดบ้านบ่ครับลุงจ่อยมาฝันเห็นน้องชาย
บ่ได้คิดหาได้ มันหักฝันเองมัน เพิ่นก็เคยมาอยู่ มากินปลา กินเอาปลาแดกมากิน
ครับ ครับ
มา
ไอ้น้องชายลุงจ่อยอายุประมาณจักปีล่ะครับ
โอ้ย จำบ่ได้เด้อ
จำได้บ่
บ่ บ่ฮู้
แต่ลุงจ่อยก็ 70 เท่าใด 72 บ่ครับ
72 แล้ว
แต่ลุงจ่อย
เพิ่นเป็นน้องชายหล่าเด้
ครับ
บ่ฮู้ดอกจักอายุเท่าใด
เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามอายุ คนเอารถมาให้เนาะ
แม่น
ลุงจ่อยจำบ่ได้
บ่ได้
ครับ ครับ
จำได้แต่งวดรถเด้
152 จำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเลยตัวนี้
ไอ้รอบ
ใส่งวดเอาเองเนาะ
ลุงจ่อยรอบนี้คือบ่เป็นปริศนาเนาะ
บ่
ได้เลขเลยเนาะครับ
ได้เลขฝันเห็นในรถเลย
ครับ ครับ
ยังบ่ได้ว่าให้แปลเอาหยัง
ครับ
ตัวนี้
ลุงจ่อยว่าฝันดีบ่ครับ ฝันนี้ครับ
ว่ามันฝันดีเติบอยู่ ฝันดีตัว จน
ครับ
จำได้ ฝันแต่มื้อวาน
ครับครับ
มื้อฝันมื้อคืนยังจำได้อยู่
ถ้าผ่านไปหลายมื้อนี่สิลืมเด้เนาะลุงจ่อยเนาะ
บ่ลืมดอก เพราะมันเป็นรถ
โอ้
มันเป็นรถนั้นบ่ได้เว้ายากหยัง
ครับ ครับ
ก็ทะเบียนก็จำได้อยู่
ครับ โอเคครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับลุงจ่อย
ครับ ครับ
แนวทางความฝันของลุงจ่อยครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้ลุงจ่อยฝันเห็นน้องชายครับ เอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ครับ มอเตอร์ไซค์นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงครับท่านผู้ชม ทะเบียนรถ 093 ครับ ลุงจ่อยบอกว่าให้ลดลง 1 แต้มก็คือเป็น 092 ครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็น้องชายคนนี้เขาบอกว่า
ให้ใช้งวด
ให้ใช้ค่างวดรถด้วย
เออ
งวดละ 152 บาท
แม่น
ครับ ลุงจ่อยก็รับรถไว้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ลุงจ่อยก็เลยยึดเอาตัวเลขก็คือ 093 092 แล้วก็ 152 เนาะลุงจ่อยเนาะครับ
ครับ
ให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
ไปพิจารณาดูครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอขอบคุณลุงจ่อยมากๆ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังในงวดนี้เนาะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับลุงจ่อยครับ
ครับ สวัสดี สวัสดี
ครับ ลุงจ่อยอวยพรให้ท่านผู้ชมแน่ครับ ในงวดนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมให้มีโชคมีลาภ นึกหยังให้ได้อันนั้น ขอให้ถืกหวยถืกเลข ให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป อย่าทุกข์อย่าจน ขอให้เจริญเจริญ
ครับ สาธุครับ ลุงจ่อยครับ
สาธุ
ครับ เสร็จนี่ไปไสต่อครับลุงจ่อย
สิเฮ็ดมอง
อ๋อ ก็คือสานมองต่อบ่ครับ
แม่น
ครับ ช่วงนี้หาปลาซุมื้อบ่ครับลุงจ่อย
เออ น้ำลดแล้ว เริ่มถึงแน่แล้วล่ะ ปลา
โอ้ ครับ ครับ
เพิ่นเอาน้ำลงไปนาปังเพิ่นมันก็เลย ปลามันแล่น มัน
ปลาเริ่มหลายแล้ว
เออ มันเริ่มรวมกันนะ
ลุงจ่อยก็สิมีรายได้แล้ว
มีรายได้แล้ว
โอเคครับ <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับลุงจ่อยครับผม
ครับครับ